พอดีมีเพื่อนถามมาว่าคลิปแบบนี้ทำยังไงแต่ตอนนี้ยังไม่สอนการเซตฉาก จะสอนทีหลังอันดับแรกต้องมีแอป CapCut เดี๋ยวจะลบเอฟเฟกต์ออกก่อน ตอนนี้ลบเอฟเฟกต์ออกหมดแล้วมาเริ่มกันเลย กดที่ layer รูปภาพและกดสไตล์ เลื่อนไปที่การเคลื่อนไหวและเลือก และกดไปที่ Zoom 3D Pro หรือ Zoom 3D ลองเล่นดู 2 ตัวนี้ ทำทั้งสองรูปเลย แต่อาจจะเห็นเอฟเฟกต์มันหลุดหลุดลองใช้ Zoom 3D ธรรมดาดู เสร็จแล้วกดตรงรอยต่อระหว่างภาพ ที่มีขีดขาวๆอยู่เราจะเพิ่มความน่าสนใจของภาพ ตรงนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เวลาเปลี่ยนเป็นอีกภาพหนึ่ง จะใช้ตัวไหนก็ได้แต่เราจะใช้หมวด Blur Effect ชื่อฝุ่นผง จบ part 1